สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าไสวคนเดิมนะครับเนาะไสวคนเดิมมื้อนี้ก็มาอยู่ที่บ้านแม่หอมหวนนะครับนะ ก็มาก็บ่เป็นหยังเนาะครับมาซ่า <laughs> ดีกว่าไม่มา <laughs> เอายินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวคนเดิมนะครับเด้อสิพาติดตามอ่ากระแสของแม่หอมหวนนะครับเนาะว่าเฮาสิอ่ามีโอกาส ฟังเพิ่นอ่าได้ตัวใดกันแน่นะครับเนาะก็สิพามาชมบรรยากาศครับก็มีคนหลั่งไหลมาอยู่ตลอดเวลาบ่เคยขาดสายนะครับบ่ อ่าทุกงวดทุกงวดครับเพิ่นก็เข้ามาเพิ่นก็ให้ติดต่อกันมาแล้วสองงวด อ่าเขาติดต่อกันสองงวดแล้วนะครับอ่าบาดนี้เฮาก็สิมา โอ้เสี่ยจวนก็มาไผก็มาหลายคนอยู่เด้อครับเอาบาดนี้ อ่าบ่โทบอนเพิ่นออกรถคันใหม่บ่เนาะอ่าสามสามเก้านี่เนาะอ่าทะเบียนป้ายแดงยังดีเพิ่นนี่ครับบัดนี้ เฮาบ่เบิ่งครับป้ายแดงของเพิ่นโอ้เพิ่นมาจากขอนแก่นไป <laughs> เอารถป้ายแดงก็มาเนาะครับเนาะ นี่ครับนะอืม เอา ไป ย่างไปครับไปชม อ่าบรรยากาศนะครับนะว่าเพิ่นสิอะไรอันใดเนี่ยเอากระตรวจวัดอ่าอุณหภูมิปกติของเพิ่นเนาะครับเนาะอ่ะ
Normal temperature.
โอ้ <laughs> เอาไปบัดนี้มาชมบรรยากาศครับ อ่า อ่า อืมไป เอาพอดีกับมาพ่อครับเสี่ยจวนเสี่ยหงวนพอดีครับเอา บรรยากาศเพิ่นกับเขามา
เออ
อ่า
คนนี้ไป เนาะของเสียเกินไป สามสองสี่สามสี่สองตัดเลยก็ได้ครับ โอ้นะครับ
ตัดเหรียญล่องเบิง
ตัดเหรียญล่องเมืองนะครับเนาะ
หามันถือเนาะมันก็อยู่ใกล้เคียงกันนี่ล่ะ
อ่า
เลข
ครับผม
บ่หนีดอกบ่หนีไปไส คือว่า ถ้าใครไม่ชมคลิปนี้ถือว่าพลาดเลยดิ
โอ้ย
ถือว่าขาดแล้วเจ้
ถือว่าพลาดทางเลขผมเขาแสดงว่าพวกท่าน
แสดงว่า
เออ
พวกท่านต้องพลาด
เออ
ท่านท่านบ่ได้เบิ่งเลย
เออ
ไม่บ่ล่ะ
เออ
เออ
ถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาด
เออเออ เออพลาดอย่างแรง
พลาดอย่างแรกเลยเพราะว่า
เออ
เผื่อเลขผมถูกสามตัวคุณจะไม่ได้ดูคุณจะไม่รู้ไป
โอ
เออ
เวลา
เอ้อ
อืม
จะมาเสียดายน้ำก้น
เออ เสียดายน้ำกดโอ้ยผมไม่ได้เบิ่งกันอยู่ว่าอีกนี่
<laughs> เอา
เออเรียกเป็นพลาดอย่างแรงอย่างนี้นะ
ครับผมครับผม
ขาดอย่างแรง
มิฉะนั้นต้องดูไว้ทุกคลิป
ครับผม
อืม
เออเพราะว่ากลัวพลาดนะครับผม
อืม
ถ้าผมออกของผมตรงๆเลยหนึ่งสองสามเรียกเออว่าประจำวันที่หนึ่ง
อืม
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้ววันที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองสาม
เออ
เออ
เลขล่าง
หงะ
สามสี่กันอะไรไม่เป็นอย่างนี้ก็นอนเลยนะ
เออ
หงาเลยเจ้
เนาะ อย่าดิ
เออ
ถ้าใครไม่ดูถือว่าพลาดอย่างนี้นะ
เออ เอาตามนั้นนะครับเด้อ
อืม
เออ
สำหรับแนวทางเสี่ยจวนอ่าเพิ่นก็เอามาฝากเพิ่นฝันจังไดเพิ่นก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องตามนั้น อ่าครับผมเนาะ
แมน เออ
เพื่อมากไปสอบกันจังว่ากันขึ้น
ฝันด่วนกับ
แนวทางนะครับเด้อ
ฝันด่วนกับมาบอกด่วนเลยดิ
สวัสดีครับ
ฝันด่วนมาบอกด่วนเลยเด้จังสินะ
อืม
ฝันจังไดก็บอกจังซั่นนะครับ
สวัสดีค่ะเสี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อเข้ามา
เขาเขามาไหมเขามาทีหลังมา
เออเขามาไหมอ่ะเขามาไหม
ค่ะเสี่ย
มาบ่ทันหมู่มาบ่ทัน
บอกไหม
ค่ะ
หมู่อืม
บอกไหมเนาะ
จ้าเว้าไม่
ว่าไม่
อืมอืม
ค่ะ
ครับอ่ะเอาไปยังเริ่มไหม
วันนี้เฮากลับมาพ้อกันกับเสี่ยจวนนะคะกับ
ลุงมัน
อ่ากับ
ลุง
อ้ายอ้าย
เอ่อ
หวน
อ้ายเออเออ
เสียงหวนครับ
อ้ายคือกันเนาะค่ะ
เออ
เสียงหวนเสี่ยจวนไอ้น้องครับ
ค่ะ
อ่ะ
กะสิมาหาแนวทางคือเก่าล่ะค่ะเสี่ย
ครับ
เสี่ยฝันแล้วบ่คะงวดนี้
ฝันแล้วฝันสองคืนซ้อนเลยเด้อ
ปาดตัวแต่ว่าพอไหวมาซาตัวนี้
ฝันสองคืนซ้อนแล้ว
อย่ามาซ่าแล้วเพราะไหวก็บ่อย่ามา
ว้า
อย่าพลาดเจ้าก็ได้
ซ่า อันนี้เบิ่งแล้วด้วยเนาะ
จ้า
เออจำได้เยอะ
ค่ะเอ้ยเสี่ยก็จำได้เนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่ามาซามาซา
สองคืนแล้วบัดนี้ค่ะเสี่ย
ไว้
ฝันครับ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 บอกความฝันให้ฟังเด้อ
ครับผม
ค่ะ
เออฝันฝันว่าขึ้นแรก
ครับครับ
ที่ที่ผมฝันอ่ะ
อืม
ฝันว่าไปกิน
งานเลี้ยงเอองาน
เอองานดองงานดอง
งานงานแต่ง
อืม
งาน
งานแต่ง
งานแต่ง
แต่ง
อืม
อืม
ค่ะ
งานแต่งลูกน้องเก่าลูกเขาแต่งงาน
อืม โอ้ครับ
เขาได้เชิญผมไป
อืม
ไปกินไปกลางเวทนี่แหละครับเขาจะแต่งงานยามตอนแรกอย่างสินะ
อืม ครับครับ
ค่ะ
ไปฮอดอ่ะเออเขาได้ให้กินเรากินเบียร์ทานเขาจะได้เวลาจังสินะครับ
โอ้ ครับครับครับ
ค่ะ
อืมเขาก็วิ่นแล้วจังสิบัดนี้อันบัดนี้เขาอันพอเขาได้ว่าเฮียเป็นประธานให้เด้อไปจังสินะเออเออเออยังเมาแล้วเด้อหันดอก
เออ เออ อืมอืม
ให้ขึ้นไปเป็นเกียรติให้แก่คู่บ่าวสาวด้วยไปคล้องพวงมาลัยให้คู่บ่าวสาว
เออ
ค่ะ
จังสินะ
ครับ
ขณะนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาจังสินะครับว่า
ครับโอ้
จังสินะ
อืม
ผมได้ขึ้นไปคล้องพวงมาลัยให้เจ้าสาว
อืม
เจ้าบ่าว
เราจะเอา
อืม
ค่ะ
บัดนี้เขาให้บัดนี้เขาอยากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันมาคล้องพวงมาลัยแล้ว
ครับ ครับครับ
นี่แหละเขาเรียกตากล้องกันหลายดิ
เออ
ไอ้เขาเขาก็วิ่งแล้วไปยืนเคียงข้างเขาจังสิผมอยู่กลางเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ทั้งข้าง
อืม
อ๋อแต่ว่าเจ้าสาวอยู่ข้าง
เออเพราะนั้นนับ
เออ ก่อนเขาจะถ่ายรูปเขาเขาจะรับหนึ่งสองหนึ่งสองสินะ
เออ
อ๋อค่ะ
เออ
อืม
หนึ่งสอง
ผมยินได้ไหมเขาเอาเอาไม้หนึ่งสองหนึ่งสอง
เออ
อ๋อเพิ่นสิย้ำๆอยู่คำนั้นแม่นบ่คะเสี่ย
เออแล้วก็ว่าหนึ่งสองสามจังสินะ
เออครับครับครับ
อ๋อ
ไอ้มันได้จังได้กันจังสินะ
ครับ อืมครับครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ก่อนที่จะถ่ายรูปคู่กันเขาเอาใครออกจากไอ้แม่เจ้าสาวมาออกใครออกจากมือเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ละหน่วย
ครับ
พอเจ้าบ่าวเจ้าสาวถือไข่ไว้ผู้ละหน่วย
ค่ะ
อืม
งานแต่งมันเป็นสันเด้
อืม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 
ค่ะ
บัดนี้แม่เจ้าสาวก็เลยว่าเอาไข่ออกมือ
อืม
อืม
ค่ะ
จากเจ้าบ่าวเขาเจ้าสาวออกไปนะ
ครับครับครับ
ค่ะ
แสดงว่าบ่มีศูนย์ละไป
อื
แต่ที่ไม่ที่ที่เป็นสองศูนย์กับโบใจมันใคร
ม
เออเออจังว่านะเอ
สองหน่วยมันว่าล่ะ
เออ
เออมันมันก็คือได้หลายอย่าง
โอ้ย หยับใกล้ๆจักหน่อยเป็นหยังเสี่ย
ค่ะ
อืมเห็นบ่บ่เห็นเลย
อืมเออ มันมันบ่ถูกทั้งสองแหม เออเออไคแน่บาดนี้โอ้ยเนาะ
อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะอ้าววันนี้ไข้แน่ค่ะ
อืม
อืม
เขาเว้นระยะห่างว่าซั่นเด้อ
เออ
อ๋อเป็นแม่นแม่น
เอา
<laughs> เขาเป็นหยัง
ระยะห่างค่ะ
อืม
<laughs> ห่างจักศอกเดียวก็ได้ดอกเออ
อืมเขาได้ทายผมได้เปิดหน้าผมเพราะว่าผมเป็นตัวปลอมจังซี่นะได้เว้าให้ฟัง
ครับ โอ้
เออ
เออ
แนวแห่งดังแล้วไปไสได้แต่ขอเอาได้เส้นพุ่นดิ
เออ แม่นโอ๊ยโอ๊ย
ว้าบัดนักร้องนั่นเนาะ ไปไสก็ได้คนเอ้ยจับลอตเตอรี่ให้
เออ
โอ้เสีย
คุยัง
ค่ะ
จวนตัวนี้ว่าติ
เสีย
อืม
เออเออ
จวนตัวนี้วะเตี้ย
นั่นล่ะ ผมเรียกว่า อาจารย์ผมเรียกว่าให้ฟังซ้ำนั่นแต่ก่อนเป็นบอกผมไปงานแต่งเขา
ครับ ๆ
เออ
ค่ะ
ไปงานแต่งบ่ได้ไปแต่งงานเจ้าของดิไปไปงานแต่งคนอื่น
อืมๆอืม
อ๋อ
ไม่ใช่ผมไปแต่งงานจังซี่นะผมไปแต่งงานเมียเขาก็อิจฉาผมตายละ
เออเออครับๆ
<laughs>
<laughs>
นั่นล่ะ
เออ
ผมไปแต่งงานคนอื่นไม่ใช่ไปแต่งงานเจ้าของจัง
ครับ
จ้า
ซี่นะ
อา
เขาไปแต่งงานเจ้าของก็จะบอก เอฟ ซี หมดทุกคนละ
เออ
ให้ไปกินดองน้ำกัน <laughs> เขาคือจะแต่งบ่อีกแล้วล่ะ
เออๆเอา
ค่ะ
เออ
เจ้าของ
ค่ะ
<laughs> บัดนี้คืนที่สองคืนนี้ล่าสุด
ค่ะ
ฝันว่าได้กิน มีพี่ชาย
ครับ
ค่ะ
ไปกินข้าวน้ำกับ
อ๋อ
เขาหอมหวนกับอีน้องอีกคนนึงมีสี่คนบอกโอ้มีน้องชายอีกคนนึงเลยครับน้องน้องหอมหวน
ครับๆอ้ออืม
ไปกินข้าวอยู่บ้านใดก็บอกจากที่ได้ห้องกินด้วยกันสามคน
ครับ
อืม
ค่ะ
ผมเลยคิดว่า
เรียกพี่กับน้องไว้
เลขต้องเป็นพี่กับน้องนะครับ
อืม
อื
เพราะพี่กับน้องได้ไป
ม
อ๋อพี่กำลังไปน้ำกันเนาะ
ไปกินกัน ไปเออไปไปกิน
แมน
ครับ
ข้าวซุ่มกันนะนะว่านั่นล่ะ
อ๋อ
แล้วผมเลยฟันโทให้เป็น
ค่ะ
อัน
พี่กับน้องเลยเรียงว่า
เออเออเรียก
ค่ะ
อือๆ
เรียกคนนี้ต้องไปเรียกพี่กับน้อง
อือ ๆ
อืมค่ะ
ไม่
บ่หนึ่ง
ค่ะ
เกินสามสี่ครับ
เออเออ
ไม่ไม่เกินสามสี่
อันไหนกันนะคะ
ไม่เกินสามสี่
พี่กับน้องเอ
พี่กับน้อง
อย่างสูงบ่เกินสามสี่
อ๋อ
นอกนั้นนอกนั้นก็หนึ่งสอง
สองสาม
หนึ่งสองสามไปสนา
แล้วก็สามสี่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็สามสี่
อืม อืม
เอ
หนึ่งสอง
อย่างสูงสุดบ่เกินสามสี่
โอ้ครับ
บ่เกินสามสี่
อืมเรียกพี่กับน้อง
ครับ
อืม
เด็กพี่กับ
งวดนี้
เพราะว่ามันสามสี่คนในนี้นำกันเป็นบ่
น้อง
เออสาม
ครับ
เออ
สี่คน
เพราะว่าเขากับสามคนของหัวกับผู้หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
เออนั่นละเออ
เออ
ค่ะ
ของหัวเป็นผู้หญิงเดี๋ยวมันจะ
อืม
ครับ
เป็นสามสี่กันซื้อกันได้
อ
เออืนั่นละ
ม
ก็เป็นไปได้ค่ะ
แม่นบ่
อือ ๆ ๆ
อะไรไอ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับ
หามาคือผมเองก็ยังเอาจังซี่นะครับ
ครับครับ
จ้ะ
มันเป็นเรื่องความฝันฮะผมฝันไป
อืม
อาจสิเข้าสามถึงสามตัวสองตัวแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อาจสิว่ามีจักตัวก็ได้จังซี่นะแต่ผมแม่นบ่ล่ะ
ๆครับครับ ครับ
ค่ะ
มันเป็นความฝันเป็นเอ่อซื่อๆจังซี่นะครับเป็นแนวทางเนาะ
ๆอืม ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าผู้มักก็ยังเอาแต่ผมผมมักของผมแล้วล่ะ
อืม
พี่กับน้องแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ผมมั่นใจ
ครับ พี่กับน้องมันมีหลายชุด เสี่ยมักชุดใดมากที่สุดครับ
สุดหนึ่งสองสามเลขสามตัวเลยครับ
โอ้ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเลยมาคะ
เนาะครับเรียงหนึ่ง
ครับ
อันนี้เสียจวนมาก
สองสามนะ
หนึ่งสองสาม
อืม
ตัวท็อปเลย
ครับ โอ
อืม้
ครับ
เลขล่างให้เป็นรองท็อปไปเลยสามสี่
อืม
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 อืม เออเนาะเป็นเบาเขาก็ต้องได้อยู่แล้วก็คือ
ครับ ครับครับ แม่นครับ แม่นครับ
ไม่ผิดหวังถ้าใครไปดูคลิปนี้ถือว่าพลาดล่ะ
อืมค่ะ
อืม
เพื่อเรียกผมเข่าสามตัวผู้ก็ต้องพลาดดิ
ครับแม่นล่ะครับแม่น
ค่ะแมนแมน
คนบ่ได้เบิ่งแม่นบ่ล่ะ <laughs> อะไรเพราะว่าฝันคักแล้วล่ะเรียกต้องอยู่น้ำผมคือพี่ไส้ผม
ๆครับ ๆ ๆ ๆ อืม ครับ อืม
คืออยู่น้ำหอมหวนนี่แหละ
เออ
ค่ะ
ต้องอยู่ในนี่แหละครับ
ครับอืม
ค่ะ
แต่ผมถือแล้วล่ะผมว่า
ๆเออ เอา เอาไว้หลายชุดแล้วบ่เสี่ยนี่
อืมค่ะ
บอกว่าได้เอาอยู่เพราะเพราะได้ฝันเมื่อคืนนี้
มันจะฝันเมื่อ
อ๋อโอ้
ของก็ฝันเมื่อ
คืนนี้
ฝันคืนนี้โอ้
คืนนี่
เออล่าสุดเลยเนี่ย
สด ๆร้อน ๆเลยตัวนี้ป๊าดโธ่
สดสดร้อน
ออกจาก
อืม
ร้อน
นี้ไปจักจักค่อยสิไป
หาซื้อได้อยู่เขา
ไปเออไปไปหา
อืม
ไปได้เงี้ยอีก
ซื้อเอานั่นทวน
ครับๆ
เออ
ทวนเอา
อืม
เลขพี่กับน้อง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เมื่อคืนพี่สักกับฝันเลยอีกเลยฝันดี
อืม
เออเมื่อคืนนี้ก็ฝัน
เลย
เออ เส
ค่ะ
ฝันว่า
เสี่ยหงวนฝันว่าใดครับ
ฝันว่าได้อุ้มพญานาคเข้าบ้าน
โอ
อื
้
ม
เออว่าแต่ว่ามันสิแม่นฝันดีบ่จังซี่ก็ได้
โอ้ย ก็ฝันดีแหละครับเนาะอือ
ค่ะฝันดีคิดว่า
อุ้มอุ้มพญานาคเข้าบ้านเอาไปวางไว้หัวมันนอนเลย
อืม ครับอืมอืม
วัน วัน นั่นล่ะก็มีฮอดอันอันอันเบอร์เบอร์อยู่นำมันพญานาคแต่ว่า
มาแล้วจ้า
กำลังงานสิเบิ่งคนเรียกห้องวันเรียกหูเมีย
โอ้
เรียกว่าเห็นเบอร์เพิ่นซ้ำเดียว
โอ้
อืมค่ะ
<laughs> อืม โอ้ ๆ ๆฝันดีฝันดีเบิดนี่เออ
นี่นะคะพี่กับน้องเสี่ยจวนกับลุงหวนนะคะเป็นอ้ายของแม่หอมหวนนะคะท่านผู้ชม
อืม เออ อืม
เออเห็นแล้วเหรอเห็นตัวจริงแล้ว
<laughs>
<laughs>
เอฟซีมาเซล
เออ
เสี่ยจวนนะคะท่านผู้ชม
เออ เพิ่นว่าเห็นแต่อยู่ในคลิปว่าซั้นว่า
ค่ะ
มันต้องเป็นเลขบ้าน
ว่าบ้านนี้บ้านเลขบ้านเลขที่หลัง
ค่ะ
หลังอยู่อยู่คู่มื้อนี้หกสี่สองเนี่ยวัน
โอ
อ๋อบ้านลุ้งหวนเป็นบ่คะ
แม่น
แม่มันมี
อืมๆ หกสี่สองครับ
มันมีหลายบ้านบ้านหลังอยู่
อืม
บ่าวอยู่ผู้เดียวนี่ก็หกสี่สอง
หกสี่สอง
อืม
อือ
อืม
สี่สอง
มาซื้อใหม่นะ
ๆ ครับ
เออซื้อไปไหม
อืม
มันหลายหลัง
อือ
หกสี่สองบ้านเลขที่
ที่ไม่นี่แหละที่
เลขเลขที่ใหม่คือหกสี่สองนี่ล่ะ
อ๋ออันนี้บ้านเลขที่ไหม
เออ
ครับ
นอนอยู่บ้านเลขที่นี่ล่ะเมื่อคืนนี่ฝันนั่นน่ะฝันว่าได้อุ้มพญานาค
อืม
เขาเขาบ้านหลังนี่แหละนี่
เออเข้าบ้านหลังนี้ล่ะ
อืมค่ะ
ป้าคือสิดวงดีนะ
ยังว่าอดว่าได้ถอ
เรียกว่าที่ดวงดี
หกสี่สอง
อดว่าได้ถอ
แล้วก็ดวงดีแน่นอนเลยนะคุณแม่เนาะ
อืมเออฝันเอาตั้งไว้หัวมันนอนพอดีเลย
จ้ะ
อืม
กำลังจะว่าสิเบิ่งมันหมายเลขไว้นั่นโคตรห้องก่อนเรียกหูเมีย
ก็เลยหูเมียก่อน
เออเรียกหูเมียก็เรียกว่าเห็น
ค่ะ
ก็แสดงว่า